รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่ให้กับ Garmin Forerunner หกสี่ห้า นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะก็ของเดิมที่ขาใส่สายนาฬิกาแตกหักนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ต่อสายชาร์จนะครับนี่นะฮะ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติ จุดชาร์จเหมือนใหม่กระจุกเซ็นเซอร์เหมือนใหม่ไม่มีบาร์โค้ดเราก็ปิดช่องทางน้ำเข้าให้นะครับ ก็นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ นี่นะฮะ วันเวลาเป็นปัจจุบันแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เราก็ได้ทดสอบก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า เซ็นเซอร์ heart rate ก็สามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ข้อมูลทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ กดปุ่ม start นะครับนี่นะฮะก็ทำงานได้ตามปกติ ปุ่ม stop ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ตรงนี้ ทิ้งไปนะครับ ไม่บันทึกผลนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำ อาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ อันนี้เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ มอเตอร์สั่น ก็ตรงนี้ ก็ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติถึงแม้ว่าสายนี้จะไม่ใช่ของ หกสี่ห้า Music ก็ เอามาชาร์จนะครับ ก็จะขึ้นว่า อ่า unsupport นะครับ เคเบิล แต่ว่าก็ชาร์จได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการ เป็นศูนย์ซ่อมนาฬิกา Garmin แล้วก็มีอะไหล่ Garmin แท้นะครับ ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการนะครับ ฝากร้าน RunFix ด้วยนะครับ